ส่วนพุทธศาสนิกชนนั้นมิได้ประสงค์จะสร้างรูปปฏิมาให้เป็นรูปเหมือนที่แท้จริงของบุคคลตามธรรมชาติ หากต้องการแสดงถึงพุทธลักษณะตามอุดมคติแห่งมหาบุรุษดังที่ระบุไว้ในคัมภีร์ศาสนา เพื่อแสดงสัญลักษณ์สื่อถึงพระปัญญาคุณ พระกรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาที่ปราศจากแล้วซึ่งกิเลสตัณหาอุปทานทั้งปวง นี่คือพระพุทธรูปโบราณที่ถือกันว่างดงามมากที่สุดองค์หนึ่งของโลก พระพุทธปฏิมาศิลาทราย ศิลปะคุปตะ ยุคปลายพุทธศตวรรษที่ 8 ขุดพบในบริเวณที่เชื่อกันว่าเคยเป็นป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนา ซึ่งอยู่ใกล้เมืองพาราณสีในประเทศอินเดีย พระพุทธรูปแบบศิลปะคุปตะนี้ถือกันว่าเป็นพระพุทธปฏิมาที่นำเอาลักษณะความงามแบบอุดมคติจากคัมภีร์พระพุทธศาสนามาผสานกับรูปลักษณ์ของมนุษย์ได้อย่างลงตัว
นอกจากเชื้อชาติที่เอามาเป็นหลักแล้วนะครับ ก็ต้องเอาลักษณะตามคัมภีร์ที่ระบุว่ามหาบุรุษมีลักษณะเป็นอย่างไร ก็คือคัมภีร์มหาบุรุษลักษณะ32ประการรูปพยัญชนะ80ประการที่ระบุว่ามหาบุรุษ คือผู้มีบุญต้องมีลักษณะเช่นนั้นเช่นนี้ เช่นต้องมีคิ้วโก่งเหมือนคันศรพระเนตรเหมือนกลีบบัว พระนาสิกโด่งเหมือนจะงอยปากนกแก้ว พระโอษฐ์เป็นกระจับ พระหนูหรือคางเป็นปมเม็ดมะม่วงเข้ามาผสมกับลักษณะเชื้อชาติของผู้ที่สรรสร้างนั้นด้วย เพราะฉะนั้นลักษณะพุทธรูปในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีลักษณะ2อย่างผสมกันด้วยกัน ก็คือ1ลักษณะความเป็นจริงของรูปมนุษย์ และ2คือลักษณะตามอุดมคติตามคัมภีร์ แล้วก็ถ้ามันผสมกันได้อย่างกลมกลืนเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นยุคคลาสสิกของแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นครับ
ในดินแดนสุวรรณภูมิ รูปเคารพแทนองค์พระศาสดาก็คงเริ่มเป็นที่รู้จักพร้อมๆกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพุทธรูปรุ่นแรกๆที่พบในสุวรรณภูมิคงจะสร้างขึ้นในชมพูทวีปก่อน แล้วจึงอัญเชิญเข้ามาประดิษฐานในดินแดนนี้ ในภายหลังจึงได้พบพระพุทธรูปแบบอินเดียหลายยุคหลายสมัย ทั้งแบบอมราวดี แบบคุปตะ และแบบปาละ อันเป็นยุคสมัยต่อมากระจายอยู่ทั่วไปในดินแดนแถบนี้ตั้งแต่แหลมทองไปจนถึงเกาะชวา การสืบทอดพระพุทธศาสนาค่อยๆจำแนกออกเป็นสองแนวทางหลัก คือฝ่ายเถรวาทที่ยึดถือสืบทอดพระไตรปิฎกอันเป็นพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และฝ่ายมหายานซึ่งมีแนวคิดว่ามนุษย์ทุกคนมีความสามารถที่จะบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์และสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้การสืบทอดพระพุทธศาสนาเมื่อเผยแผ่ไปถึงดินแดนใด ผู้คนในดินแดนนั้นก็มีจินตนาการต่อลักษณะความงามเลิศของมหาบุรุษ ตามพื้นฐานศิลปะวัฒนธรรมของตนเอง นำมาสู่พุทธศิลป์ที่แตกต่างกันไปตามคติความเชื่อและการตีความของแต่ละชนชาติที่รับพระพุทธศาสนาไปเป็นสรณะ
รัฐเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีความสัมพันธ์กันโดยมีพุทธศาสนาก็ดีหรือศาสนาพราหมณ์ก็ดีกล่าวรวมว่าคติความเชื่อนั้นเนี่ยเป็นแกนนำแกนหลักนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการยึดโยงสัมพันธ์กันทั้งในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม แล้วในการแลกเปลี่ยนทางด้านการค้า นะครับเป็นการค้าข้ามภาคพื้นทวีปที่ติดต่อจากลุ่มน้ำหนึ่งสู่อีกลุ่มน้ำหนึ่ง ลักษณะร่วมทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเป็นลักษณะร่วมที่เราจะเห็นว่ามีคติความเชื่อหรือศาสนาเนี่ยเป็นจุดร่วมนะฮะหรือเป็นแกนนำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นคติทางศาสนาอย่างของพุกามก็มามีปรากฏสะท้อนให้เห็นในเขตทางหริภุญชัยเข้ามานะฮะในเขตทางล้านนาเข้ามาในเขตสุโขทัยตลอดไปถึงเชียงแสน รูปลักษณ์ที่สะท้อนในเชิงรูปธรรมก็ในเชิงสถาปัตยกรรมต่างๆแล้วก็ศิลปกรรมต่างๆนะซึ่งรับอิทธิพล ต่อติดกันมา ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในทางเขตเขมรหรือพระนครหลวงเนี่ยก็จะแผ่ขยายอารยธรรมทั้งในส่วนที่เป็นอารยธรรมคติทางพราหมณ์ก็ดีคติทางพุทธมหายานในสมัยหลังก็ดีเข้ามาในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างแล้วก็กระเถิบขึ้นไปเข้าไปในทางอีสานนะฮะแล้วก็ต่อขึ้นไปถึงสุโขทัยศรีสัชนาลัย
ศิลปะสุโขทัยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ถือกันว่า เป็นสกุลศิลปะแรกที่ชนชาวสยามคิดค้นสร้างสรรค์ขึ้น จนได้รูปแบบที่งดงามเป็นเอกลักษณ์ตามอุดมคติไทย แตกต่างไปจากต้นแบบศิลปะจากอินเดีย ลังกา มอญ หรือขอมที่เคยมีอิทธิพลอยู่เดิม พุทธลักษณะสำคัญของพระพุทธรูปสุโขทัยคือ พระวรกายโปร่ง เส้นรอบนอกโค้งละมุนละไม มีพระเกศมาลารูปเปลวเพลิง พระพักตร์รูปไข่ พระขนงโก่ง พระนาสิกงุ้มเล็กน้อย พระโอษฐ์แย้มอิ่มยิ้มพองาม พระอังสาใหญ่ บั้นพระองค์เล็ก ครองจีวรยาวลงมาจรดพระนาภี พระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยแม้จะงามเด่น แต่ก็ไม่ได้เป็นรูปแบบศิลปะหนึ่งเดียวในยุคสมัยนั้น เพราะยังมีแว่นแคว้นนครรัฐน้อยใหญ่ ร่วมสมัยเดียวกับสุโขทัยอีกหลายแห่ง ที่ต่างก็ค่อยๆพัฒนารูปแบบศิลปะของตนเอง
ในสมัยสุโขทัยเราถือว่าพุทธรูปนั้นงามที่สุดกว่าทุกยุคทุกสมัยของคนไทย โดยเฉพาะก็คือสมัยสุโขทัยคลาสสิก เพราะเหตุว่าช่างได้นำเอาลักษณะของ ใบหน้าของคนไทยที่มีลักษณะเป็นรูปไข่เป็นวงรีนะฮะเข้ามาใช้ ลักษณะตามอุดมคติก็คือมีคิ้วโก่งเหมือนคันศรพระเนตรเหมือนกลีบบัวพระนาสิกโด่งเป็นจงอยปากนกแก้วพระโอษฐ์เป็นกระจับเข้ามาผสมผสานได้อย่างลงตัว คือพระพุทธรูปทุกยุคทุกสมัยเนี่ยก็จะมีการผสมระหว่างความ เหมือนจริงกับความเป็นอุดมคติอยู่เสมอแต่บางสมัยก็อาจจะความเหมือนจริงมากไปหน่อยบางสมัยความอุดมคติก็มากไปหน่อยแต่สมัยสุโขทัยคลาสสิกถือว่าเป็นสมัยที่ทั้งสองอย่างพอดี ลงตัวก็เลยทำถือได้ว่าเป็นสมัยที่งามที่สุดของไทย
ในเวลาต่อมาอีกแว่นแคว้นหนึ่ง ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็เรืองอำนาจขึ้นเป็นราชอาณาจักรที่เรียกกันว่า กรุงศรีอยุธยา นี่คือพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ พระปฏิมาประธานในพระอุโบสถวัดหน้าพระเมรุราชิการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสำ